อันนี้คือปลาทูนะคะ หนูทดลอง Little Explorers เดี๋ยวเราจะมาป้อนอาหารปลาให้เพนกวินกันนะคะ อย่างวิธีป้อนก็คืออย่างแรกเราต้องคีบปลายหางนะคะ ห้ามคีบตรงหัวแล้วก็หย่อนหัวลงไปข้างล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมากินเอง ต้องหาตัวไหน อันนี้คือปลาทูนะคะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารยีราฟกันนะคะ วิธีการให้ก็คือเราเนี่ยจะต้องใช้กิ่งไม้หนึ่งกิ่งแล้วก็กำให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวมันมากินเอง มันจะกินเฉพาะใบค่ะพอหมดแล้วก็เปลี่ยนทีละกิ่ง
น้องๆรู้ไหมคะว่าลิ้นของยีราฟเนี่ยยาวได้เกือบ สี่สิบห้า เซนติเมตรเลย ใช้เกี่ยวอาหารได้อย่างคล่องแคล่วเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเกาะดีเมอร์นะคะ
น้องตัวเล็กนะเปิดฝาเลยครับให้น้องเกาะบ่าอ้าว ไปเลยครับอืม
อ่ะเดินตามคุณตาปล่อยปล่อย
อ่าเดินเลยครับเดินได้นะ
มันชอบกินอะไรเหรอคะ
ชอบกินผลไม้ครับที่ชอบสุดก็คือกล้วยครับผลไม้ที่หวานๆก็ชอบแล้วให้กินผักครับ
ว้าย ว้าย